ศึกดวลเดือดระหว่าง Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี และ iPhone 12 Pro Max ใครจะได้ใจคุณไป คลิปนี้สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ห้าจี เครือข่ายอันดับหนึ่งผู้นำเครือข่าย ห้าจี ในประเทศไทย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เปิดกันด้วยเรื่องของดีไซน์เหมือนเดิม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือเลือกไม่ได้จริงๆค่ะ เออทั้งคู่นะคะจะมาพร้อมกับด้านหลังที่เป็นกระจกและทำเป็นแบบด้าน iPhone 12 Pro Max ที่อุ้มเคยบอกว่าสวยนักสวยหนา S ยี่สิบเอ็ด Ultra ออกมา อ้าว สวยเหมือนกันค่ะ ที่สำคัญนะคะ สี silver แบบนี้เนี่ย เอ่อ เวลามันเล่นกับแสงเนาะ ออกมาเป็นหลายๆสีนี่คืองามมากๆเลย อีกอย่างที่ทำได้ดีขึ้นนะคะ ก็คือเรื่องของการ balancing น้ำหนักนั่นเอง ทั้งๆที่ตัวเครื่องเนี่ยสูงกว่า iPhone 12 Pro Max อยู่หน่อยนึง แต่ว่าเวลาอุ้มจับขึ้นมาครั้งแรกนะคะ อุ้มรู้สึกว่าฝั่ง iPhone สิบสอง เนี่ย เอ่อ หนักกว่า ทั้งๆที่สเปคนะคะ ก็คือน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด กรัมเท่าๆกันส่วนเรื่องของความหนานะคะ iPhone 12 Pro Max เนี่ยจะหนาอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ มิล จะบางกว่า S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะคะ ซึ่งหนาอยู่ที่ แปดจุดเก้า มิล และด้วยความที่ตัวเครื่องของ iPhone 12 Pro Max เป็นแบบเหลี่ยมนะคะ เวลาเราถือใช้งานจริงๆเนี่ย เลยรู้สึกว่า iPhone 12 Pro Max มันหนากว่าหน่อยนึง ต่อกันที่เรื่องของหน้าจอ ปีนี้ S ยี่สิบเอ็ด Ultra ทำจอมาได้ดีมาก หนึ่ง คือคมมากนะคะ สอง คือใสมาก สาม คือใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ refresh rate นะคะ ได้บนหน้าจอ W Quad เอช ดี Plus เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องจอสำหรับอุ้มเนี่ย อุ้มชอบจอ S ยี่สิบเอ็ด Ultra ค่อนข้างจะมากกว่าเลยทีเดียว และที่สำคัญค่ะ มันสามารถที่จะปรับเรื่องของ contrast ขึ้นมาได้จัดสมใจนะ แต่ถ้าใครยังชอบจอตรงนะคะ ก็คงน่าจะยังชอบจอของ iPhone 12 Pro Max อยู่นั่นแหละ หน้าจอไม่ค่อยต่างกันเยอะนะคะ หกจุดเจ็ด นิ้วกับ หกจุดแปด นิ้วมาถึงเรื่องของกล้องค่ะ ซึ่งปีนี้เนี่ยจะบอกว่าใกล้กันแบบสุดๆไปเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอุ้มเล่าเป็น guideline ให้เฉยๆนะคะ เดี๋ยวจะดูภาพไหนก็กด pause เอามาเทียบกันได้เลย เริ่มจากแสงปกติก่อนนะ เอ่อ iPhone เนี่ยเขาจะชอบแสงธรรมชาติ เขาจะชอบแสงแดด จะถ่ายตรงนี้ออกมาได้ดีมากๆ ส่วน Samsung นะคะ เขาจะเก่งเรื่องของการดึง contrast พวกต้นไม้ สีสันพวกนี้ทำออกมาได้ดี เพราะฉะนั้นสองตัวคนละ character ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบโทนไหนของภาพนะคะ แต่เอาจริงๆเนี่ยถ่ายออกมาเอามาเทียบดูแบบนี้ถ้าไม่บอกนะคะ ก็แยกแทบแยกไม่ออกเลยว่าถ่ายจากคนละเครื่องกันส่วนภาพอาหารนะคะ อุ้มยังชอบฝั่ง Samsung มากกว่า เพราะว่ามันถ่ายออกมาน่ากินกว่านั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยตัว Samsung เองเนี่ยปีนี้เพิ่มในเรื่องของมาโครขึ้นมาเนาะ ก็เลยทำให้ถ่ายภาพระยะใกล้ได้ดีกว่าฝั่ง iPhone ทีนี้ไปดูกันต่อค่ะ สำหรับการถ่ายภาพแบบบุคคลหรือว่าหน้าชัดหลังเบลอบ้าง ปีนี้เนี่ยฝั่ง Samsung นะคะ เขาเปลี่ยนโหมดและกลายมาเป็นโหมด Portrait จากเดิมที่เป็น Live Focus ก็มีการไล่ระยะนะคะ หน้าชัดหลังเบลอได้ดีมากยิ่งขึ้นแต่ว่า skin tone บางคนก็บอกว่ายังชอบฝั่ง iPhone มากกว่า เพราะว่ามันจะอมแดงมากกว่า ฝั่ง Samsung อาจจะดูซีดไปนิดนึงนะคะ เอ่อ แต่สำหรับผู้หญิงบางคนที่อุ้มเอาภาพให้ดูเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า เฮ้ย แต่ว่า Samsung มันถ่ายฉันตัวเล็ก แม้ทั้งนั่งเหมือนกัน นั่งท่าเดียวกันนะคะ แต่ว่าฝั่ง Samsung จะดูตัวเล็กกว่า การถ่ายภาพย้อนแสงนะคะ ฝั่ง iPhone เนี่ยเหมือนจะดึงแสงมาได้ดีกว่า ทีนี้เรื่องของการซูมกันบ้าง ฝั่ง iPhone นะคะ ซูม Optical ที่ สองจุดห้า เท่า ฝั่ง Samsung นะคะ Optical ได้ที่ สาม เท่า แล้วก็ สิบ เท่าด้วย และที่สำคัญค่ะ Space Zoom ไปได้ถึง หนึ่งร้อย เท่า เพราะฉะนั้นอันนี้ขอไม่เทียบดูภาพเองแล้วกันนะ ไปต่อกันที่ภาพแสงน้อยนะคะ เวลากลางคืนกันบ้าง จะบอกว่าฟัดกันมันเลยค่ะ เป็นเพราะว่าทั้งคู่นะ สามารถทำความสว่างออกมาได้ใกล้เคียงกัน แต่ว่ามีข้อสังเกตอยู่นิดนึงค่ะ คือ เอ่อ เรื่องของ noise ฝั่ง iPhone เนี่ยจัดการเรื่องของ noise ได้ดีกว่าฝั่ง Samsung ในหลายๆภาพ แล้วก็มีหลายๆภาพที่ฝั่ง Samsung นะคะ ทำภาพออกมาได้สว่าง และคมชัดกว่าฝั่ง iPhone ขึ้นอยู่กับช็อตมากกว่านะ ทั้งคู่เนี่ยค่ะ โหมดกลางคืนเขาสามารถที่จะปรับได้แบบ เอ่อ ด้วยตัวเขาเองและ คือจะสามารถดึงแบบกี่วิก็ได้นะ แล้วแต่เรา เพราะฉะนั้นค่ะ ในส่วนของกลางคืนที่เมื่อก่อนเนี่ยแตกต่างกันเยอะมากๆ ตอนนี้ก็ถือว่าขยับมาใกล้ๆกันสุดๆไปเลย ทิ้งท้ายภาพกล้องหลังไว้ด้วย RAW ไฟล์ค่ะ ทั้งคู่ถ่าย RAW ไฟล์ได้เหมือนกันเลยนะ แต่ว่าความแตกต่างของ Samsung นิดนึง คือปกติอะไฟล์ RAW นะคะ มันมักจะมืดกว่าไฟล์ JPEG แต่ว่า Samsung ไม่รู้ทำมีท่าไหนก็คือไฟล์ RAW เนี่ย ปรับให้สว่างกว่า แล้วก็สวยกว่า JPEG ซะงั้น
อันนี้เดี๋ยวอุ้ม test กันสั่นเทียบแทนให้ดูนิดนึงนะคะ ขึ้นบันไดแล้วกันนะ ขึ้นบันไดฟึบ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  โอเค ไป ต่อลงบันได อ่า ก็ถือว่า จริงๆมันก็ตัวท็อปทั้งคู่เนาะ มันก็นิ่งๆทั้งคู่ค่ะ ทำได้ดีเลยล่ะ ดูกล้องหน้ากันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ เอ่อ ถ้าเอาความขาวเนาะ ก็จะต้องเป็นฝั่ง S ยี่สิบเอ็ด Ultra อยู่แล้วแหละ แต่ว่า ระยะเนี่ยเหมือนฝั่ง iPhone จะกว้างกว่า อยู่หน่อยๆนะคะ สำหรับเรื่องของระยะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูหมุนให้ดูรอบๆ อันนี้แสงเข้าหน้าเต็มๆนะคะ เออ ไปหมุน อันนี้ย้อนแสงดูบ้าง ว่าใครทำได้ดีกว่ากัน อันนี้เป็นการถ่ายวิดีโอลองแบบ อันนี้ยังไม่ย้อนแสงใช่ไหมคะ เดี๋ยวอุ้มขอเดิน ฟืบมาย้อนแสงดูว่าใครจะ ย้อนเก่งกว่ากัน ดู iPhone จะ ยังเห็นหน้าเนาะ ทีนี้กล้องหน้ากันบ้างค่ะ ก็ยังคงเป็นเรื่องถกเถียงกันในหมู่คณะอยู่นะคะ ว่าแบบคนนึงชอบตัวนึง อีกคนชอบตัวนึง อย่างอุ้มเองเนี่ย อุ้มชอบฝั่ง S ยี่สิบเอ็ด Ultra มากกว่า เพราะว่าถ่ายเสร็จเอาไปลงโซเชียลได้เลยนะคะ ไม่ต้องปรับแต่งอะไรมากมาย เอ่อ แต่ก็จะมีค่ะ บางคนที่แบบว่า เอ่อ อาจจะมองว่าฝั่ง iPhone เนี่ย
จริงกว่า ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็ใส่ Beauty Mode มาให้เพิ่มเติมใน iPhone 12 Pro Max แล้วแหละ ถ้าเป็นคนขาวไม่ติดหรอกถ่าย iPhone นะก็ยังขาวอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นคนแบบเอ้ยหน้าคล้ำแบบอุ้มนิดนึงนะคะ ก็จะรู้สึกเลยว่าถ่ายฝั่ง iPhone แล้วแบบเอ้ยทำไมมันดำขนาดนี้วะ จบท้ายด้วยเรื่องของ ไอ จี Story ที่ทุกคนถามกันมา สรุปแล้วนะคะ ถ่ายได้ชัดขึ้นกว่า เอส ยี่สิบ Ultra กว่า Note ยี่สิบ Ultra แต่ว่ายังมีอาการกระตุกอยู่บ้างนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาของ Android กับ ไอ จี นั่นเอง มาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ว่าทุกคนอยากจะรอฟังค่ะ Exynos สองพันหนึ่งร้อย เทียบกับ เอ สิบสี่ Bionic เป็นยังไงบ้างในความรู้สึกของอุ้มอ่าก่อนจะไปดูผล test จริงนะคะ ขอเอาคะแนนเนี่ยมาเป็น benchmark ไว้ในใจ อย่าไปคิดอะไรมากเอาไว้เล่นๆนะ ฝั่ง S ยี่สิบเอ็ด Ultra ค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่น ฝั่ง iPhone หกแสนสองหมื่น พอเอาไปใช้จริงเป็นยังไงบ้างนะคะ อุ้มเอาไป test เนี่ยทั้งถ่ายรูปเล่นเกม เปิด ห้าจี ตลอดทั้งวันค่ะ ผ่านไป ห้า ชั่วโมงครึ่งจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบตก็เหลือฝั่ง Samsung เนี่ยเหลือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฝั่ง iPhone นะคะเหลือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมว่าแบตของ iPhone เนี่ยมีขนาดเล็กกว่านะ อยู่ที่ สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์ ส่วนฝั่ง Samsung นะคะ แบตจะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ทีนี้อุ้มเลยเอาไปลองเล่น RoV ค่ะ เอาแบบกลางแจ้งเลยนะ เล่น สิบ นาทีต่อเนื่อง สรุปว่า เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ค่ะ แบตหายไป สี่เปอร์เซ็นต์ ร้อนทั่วหลังเลยนะคะ แล้วก็ frame rate จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ ส่วน iPhone 12 Pro Max ค่ะ แบตหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่านะ แล้วก็ร้อนเยอะๆนะ ตรงตัวที่เป็นเฟรมของมัน frame rate เนี่ยถือว่าดีมากอยู่ที่ หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ยังสะใจไม่สุดค่ะ ไปเล่น Genshin Impact กันต่อดีกว่า อุ้มลองไปเล่นนะคะ เปิดสุดในสุดเลยก็คือ หกสิบ เอฟ พี เอส แบบ High สูงสุดนะคะ สรุปแบตหายไปเท่ากันที่ หกเปอร์เซ็นต์ ผ่านไป สิบ นาที แล้วเครื่องร้อนจีทั้งคู่เลย แต่ว่า iPhone 12 Pro Max ไม่กระตุกนะคะ ไม่มีความกระตุกเลย S ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยยังมีความกระตุกอยู่บ้างเวลาที่มีการออก action หรือว่าวิ่งเยอะๆนะคะในเกม อุ้มก็เลยลองลดลงมาเอาแบบธรรมดาพอผ่านไป สิบ นาทีค่ะ ทั้งสองเครื่องไม่ร้อนเลยนะคะ แทบจะไม่อุ่นเลยด้วยซ้ำแบตหายไป iPhone เนี่ยแบตหายไป สามเปอร์เซ็นต์ Samsung แบตหายไป สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีอาการกระตุกแล้วก็ถือว่าดีมากๆ พอใช้แบบตั้งค่าแบบเริ่มต้น ไปดูหนังกันต่อดีกว่าค่ะ ถ้าคุณชอบซีรีส์ต้องฟังตรงนี้ดีๆนะเอ่อทั้งคู่เนี่ยอุ้ม test โดยการเร่งแสงให้สุดค่ะ สิบ นาทีเท่ากัน แล้วก็ดึงออกจากปลั๊กตอนที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันด้วยค่ะ สรุปว่า สิบ นาทีนะ แบตหายไปเท่ากันที่ สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับคุณภาพเสียงนะคะ อุ้มชอบของ S ยี่สิบเอ็ด Ultra มากกว่าตรงที่อุ้มรู้สึกว่าเสียงเบสมันดีกว่า แต่ว่าความดังเท่าๆกัน iPhone เนี่ยเสียงจะแหลมกว่านะคะ ส่วนเจ้า S ยี่สิบเอ็ด Ultra เสียงจะทุ้มกว่านั่นเอง สำหรับการใช้งาน ห้าจี นะคะ ทั้งสองตัวเนี่ยสามารถใช้งานได้ตั้งแต่แกะกล่องเหมือนกัน แล้วก็รองรับนะคะเทคโนโลยี อี เอ็น ดี ซี จาก เอ ไอ เอส เหมือนกันด้วย มันจะเป็นเทคโนโลยีนะคะที่รวมเอาประสิทธิภาพของคลื่น สี่จี แล้วก็ ห้าจี เข้าด้วยกัน ทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้งานนะคะ อินเทอร์เน็ตได้ในความเร็วสูงสุด แต่อย่าลืมว่ามันต้องใช้กับ เอ ไอ เอส ห้าจี เท่านั้นนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ น่าจะเริ่มมีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมว่าจะซื้อรุ่นไหนดี เดี๋ยวอุ้มทวนราคาให้นิดนึงทั้งคู่นะคะมากับราคาเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เป็นรุ่นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเท่ากัน แตกต่างกันที่ แรม นะคะ S ยี่สิบเอ็ด Ultra จะมาพร้อมกับ แรม สิบสอง กิก iPhone 12 Pro Max จะมาพร้อมกับ แรม หก กิก ส่วน fast charge นะคะ ก็จะให้มาใกล้เคียงกันละค่ะ iPhone 12 Pro Max ยี่สิบ วัตต์ ส่วน S ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ย ยี่สิบห้า วัตต์ ซึ่งไม่เข้าใจว่าจะลดจาก สี่สิบห้า เหลือ ยี่สิบห้า ทำไม แต่อย่าลืมค่ะ นี่เป็นรุ่นแรกนะคะของ S Series ที่รองรับการใช้งานปากกา S Pen คุณสามารถที่จะซื้อเพิ่มเติมได้ แล้วก็เป็นรุ่นแรกจริงๆนะคะ ที่รู้สึกว่าการสแกนลายนิ้วมือผ่านหน้าจอของ S Series เนี่ยทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆเยอะมาก ไวขึ้น แม่นยำขึ้น ส่วนฝั่ง iPhone 12 Pro Max ในฐานะที่ใช้งานมาตั้งแต่ Day one ตั้งแต่วางขายเลย จนถึงวันนี้ก็ยังรู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นแฟน iOS อ่ะ อุ้มก็ยังเชียร์ให้ซื้อ iPhone 12 Pro Max ทั้งในเรื่องของกล้องเองนะคะ ทั้งในเรื่องของ iOS สิบสี่ เองด้วย อุ้มว่าทุกอย่างมัน balance ดี จัดการเรื่องแบตดีขึ้นด้วย แล้วก็ความสามารถของมันทุกอย่างนะคะ Ecosystem AirDrop หรือว่าการ sync ต่างๆ Ultra Wideband นะคะ ของฝั่ง iPhone มันก็ยังเป็น Ecosystem ที่อุ้มว่า safety ที่สุดอยู่ดี เพราะฉะนั้นปีนี้ถือว่าเลือกยากมากๆค่ะ เอาเป็นว่าทำตามเสียงหัวใจของตัวเองละกันนะ
แต่ถ้าคุณตัดสินใจได้แล้วนะคะ ว่าจะเลือกเป็น Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra อุ้มแนะนำว่าไปจองกับ เอ ไอ เอส ได้เลยค่ะ เขาเปิดรับจองจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะ แล้วก็รับเครื่องกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม ถามว่าทำไมต้องเป็น เอ ไอ เอส ค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องของ network ที่ครอบคลุมนะคะ อย่างที่สองคือส่วนลด คุณจะได้รับส่วนลดนะคะ สูงสุดถึง สองหมื่นสองพัน บาท ยังไม่พอเขายังให้ในส่วนที่เป็น เอ ไอ เอส ห้าจี Service แล้วก็ยังมีในส่วนที่เป็น เอ ไอ เอส Pay วี อาร์ นะ ที่เป็นแว่น วี อาร์ มูลค่า เก้าร้อยห้าสิบ บาท รวมทั้งถ้าสมัครแพ็กเกจที่กำหนดนะคะ คุณก็ได้รับสิทธิ์ในส่วนที่เป็น Serenade ด้วย เจ๋งมาก ยังไม่พอค่ะ ถ้าคุณเป็นคนชอบผ่อนนะ เอ ไอ เอส เนี่ยเขาให้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง สี่สิบ เดือนกันไปเลย แต่ถ้าคุณมี Serenade เป็น เอ ไอ เอส Serenade อยู่แล้วนะคะ คุณก็สามารถเอา เอ ไอ เอส Point เนี่ย หนึ่งพัน Point หนึ่งพัน คะแนนเนี่ย ไปแลกนะคะ ส่วนลดได้อีก สองพัน บาท แล้วก็ยังได้รับนะคะ ในส่วนที่เป็นบริการนะ Galaxy Butler X อีกด้วย แล้วถ้าคุณจะย้ายค่ายทำยังไงนะคะ ก็ย้ายค่ายมาเป็น เอ ไอ เอส Family เนี่ยให้สำเร็จ แล้วคุณก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมไปอีก ห้าพัน บาท ส่วนใครที่กำลังกังวลนะคะ ว่าแบบเอ้ยแกะกล่องออกมาไม่มีอะแดปเตอร์ทำยังไงนะคะ เอ ไอ เอส ก็บอกว่าเอา Travel Adapter มูลค่า สี่ร้อย
ร้อยเก้าสิบ บาทไปเลย แล้วก็ถ้าคุณนะคะไม่อยากออกจากบ้านนะช่วงนี้ช่วงโควิดนะไม่อยากไปไหน คุณสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าจะให้เขามาส่งเครื่องที่บ้านเลย หรือว่าไปรับนะคะ เครื่องได้ที่ เอ เอส Shop ใกล้บ้านคุณ วันนี้นะคะอุ้มคิดว่าน่าจะเต็มอิ่มกันแล้วนะ กับทั้ง S ยี่สิบเอ็ด Ultra แล้วก็ iPhone 12 Pro Max อย่างที่บอกค่ะ เลือกตัวไหนก็ไม่ผิดนะ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราชอบอะไรราคาก็เท่ากันเนาะ วันนี้อุ้มไปแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า มีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับสองตัวนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนที่ด้านล่างนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ